ไปอยู่บ้านตกเสีย เล่นสุดนะเขายอมขึ้นแล้วเก่า
ก่อนคุยมัวนี้ก็มาพูดคอมเมนต์กับเพี้ยนเพียน
ทำทุกวันไหมครับตอนนี้
จ้าทุกวัน
เมตตาสูตรเมตตาใหญ่
จ้า จ้าจ้า
เออตั้งใจสวดเมตตาใหญ่กี่เดือนนะ
อ๋อ
เก้าเดือนจ้า
แม่ สามเดือน
เก้าเดือน
เก้าเดือน
วันละสามครั้ง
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 จ้า
นะ
เก้าเดือนนะครับ
อ่าใช่
จ้า
เขาเขาเรียกอะไรนะครับ
อ่านั่น
สวด
พระครู
นั่นสุด
อ่าเรียกเมตตาใหญ่
เมตตา
สวด
เมตตา
ใหญ่
อืม
เมตตาใหญ่
ตาใหญ่
อ่า
จ้าเมตตา
เป็นเวลาเก้าเดือน
ใช่
จ้า
วันละสามครั้ง
วันละสามครั้ง
จ้า
หญิงนึกออกแล้วที่หญิงสวดตอนปีใหม่จำได้ไหมกว่าจะจบคนอื่นเขาปีใหม่แล้วหญิงไม่จบสักทีเพราะยาว
สุด
และสวดต่อเนื่องนะ
อืม
ครับ
ไม่สวดหยุดนะสวด
ใช่ต้อง
สวดทุก
ต่อเนื่อง
ก็เนี่ย
วัน
สวด
นึกออก
จ้ะ
ทุกวัน
แล้วนึกออกแล้วยาวมาก
นะ
โอ้ยาวมากจ้าไม่ตาย
เมตตาใหญ่ถ้าใครสวดได้สุดยอด
และณปัจจุบันคุณยายก็ได้ตั้งใจปฏิบัติก็คือนั่งภาวนานะนั่งกรรมฐานวันละห้าชั่วโมง
จ้า จ้า สมาธิ จ้า
ในช่วงภาคค่ำ
จ้า
นะ
จ้า
หลังจากครบห้าชั่วโมง
มาทุกวันเลยใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่โชควันไหนยายก็สวดทุกวัน
สวดทุก
อืม
สวด
วันก่อนนอน
จ้าก่อนนอนทุกวัน เป็น
อืม
สวดทุกวันแต่ตอนเช้ายายลุกไม่ได้เพราะมันหนาว
ครับ
อ๋อครับ
ตอนเช้ามันหนาว
ครับตอนเช้า
วันไหนไม่หนาวก็ลุกทำวัด
อายุแปดสิบเจ็ดปีแล้วยังแข็งแรงหัวเราะ
จ้า จ้า
ครับ
จ้า
หูดีฟัง
ยังครับ
จ้า
พูดจารู้
หายใจไม่รู้ว่าคิดว่าตัวเองไม่มีลมหายใจ
จ้าจ้า
นะ
พอนั่งนั่งไปก็
อืม
ไม่รู้ มันขึ้นมาตึ๊ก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 จมูกก็ค่อยอ่อน
อืม
กำหนด
จมูกแบบเชื่อตึ๊กนี่ก็ไม่รู้ไม่มีลมหายใจ
ไม่มีลม
ครับ
นะ
จ้า
หลับไปเลย
คือ
จ้าหลับไปเลย
ลึกไปเลย
เหมือน
จ้า
อันนั้นเรียกเรียกว่า
สมาธิเขาเรียกว่าขั้นเข้าฌานเนาะ
ใช่เข้าฌาน
เข้าฌานสมาบัติ
สมาธิใช่
โอ
เข้าฌาน
้จ้าโยมมัน
นะ
สมาบัติ
เล่นยังไม่รู้เราจะตายบ่มันมีลม
ไอ ไอ้นี่เป็น
นึกว่า
ไอ
หายใจ
เราตายไปแล้ว
จ้า
ที่เรียกว่าลมละเอียด นะลมละเอียดก็คือใช้พลังงานน้อยที่สุด
จ้า จ้า
นะที่ หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ท่านสามารถเข้าฌานสมาบัติอยู่ได้
จ้า จ้า
สามวันห้าวันเจ็ดวันนี่ของลมหายใจก็ออก
อืม
ละเอียดจนไม่รู้ว่าตัวเองหายใจอยู่นะ
ใช่ก็
นั้นแล้วสามารถที่จะอยู่ได้นะนั้นคุณยายก็คือปฏิบัติได้จนถึงขั้น
จน จน แต่
เข้าฌานสมาบัติได้อืม
เข้าฌานครับ ถึงว่าท่านก็บอกว่าเวลาเข้าฌานเหมือนกับว่าไม่หิวข้าวไม่หิวน้ำไม่หิวอะไรอยู่ได้
อิ่ม
ใช่เพราะว่ามัน เหมือนเหมือนว่าไม่ได้หายใจเนาะพระครู
ใช่ใช่แต่คือ
ครับ ร่างกายก็แต่ร่างกายเราปกติหายใจอยู่
หายใจอยู่แต่มันละเอียดมาก
จ้า
นะ คนปกติไม่สามารถที่จะทำได้
และ
กำหนด
จ้า
นะ
ลมหายใจอันนี้คือกำหนดลมหายใจ
ใช่
จ้าและ แต่คนไม่นั่งสมาธิเวลาบ่ายจังหนูวันละหนึ่งชั่วโมง
สามสิบกว่าปีอะปฏิบัติจริงๆอ่ะ
ตั้งแต่ จ้ะ จ้ะ
ทั้งชีวิตเลยใช่ไหมครับ
อืม นั่นแหละ
ครับทั้ง
เริ่ม
แต่
ชีวิตเลย
มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ว่าการให้ทานรักษาศีลเข้าวัดก็คือเข้าตั้งแต่เด็กนั่นแหละ
ครับ
จ้ะ
ครับ
น้ำ
ตั้งแต่มีลูกคนเล็ก
ใช่ นั่นแหละ
จูงลูกจูงหลานมา
อืม
ก็
ตั้งแต่เริ่มมีวัด
พูดง่ายๆคือ
จ้ะ
คุณยายก็เป็น คนที่อยู่ในศีลธรรม
อืม อืม
จ้ะ
คนที่มี เขาเขาเรียกอะไรนะพระครูเรียกไปว่า
อ่า
ครับมี พระพุทธศาสนาอยู่ในในใจครับตอนนี้
ใช่
จ้ะ
และคุณยายเมื่อสมัยเด็ก
เป็นเรื่อง
สมัยเป็นสาวท่านเป็น ลูกศิษย์หลวงปู่เจียม
อืม
รุ่นแรกๆเลย
จ้ะ
ครับนี่
นะ เพราะคุณยายท่านอยู่บ้านหนองยาวนะ
อ๋อครับ
นะตั้งแต่ตั้ง สำนักตั้งที่พักสงฆ์ นะ
ของหลวงปู่เจียมเนาะครับ
ใช่
จ้ะ ยายมาอยู่ที่นี่นำเป็นพามาอยู่ที่นี่จ้ะแต่ก่อนอยู่บ้าน
เอานะครับ
จ้าจ้า
แล้วก็
ที่นี่แต่งงานก็
เป็นศิษย์ รุ่นแรกๆของหลวงปู่เจียมใช่ไหมครับ
จ้า จ้าที่
เป็น ครับ
ที่นี่ก็ลูก
ถึงว่าปฏิบัติเนาะ
ครับ
แม่
เคร่งครัดในศีลธรรม
พ่อแม่ให้มาอยู่ตามเพศก็เลยร้องไห้มาตาม ไม่อยากมา
ไม่อยากมาเนาะแต่
จ้า
มาแต่งงานกับคนบ้านสนแต่จำเป็นจะต้องมาอยู่บ้านสน
จ้า จ้า
อ๋อครับผม
ที่นี่ก็มาอยู่หลายปีแล้วถึงอายุ
อืม
แปดสิบเจ็ดแล้วมาอยู่ตั้งแต่นานแล้ว
อืม
อืม
ครับผม
จ้า จ้า
กลายเป็นคนบ้านสนไปแล้ว
จ้าเป็นชาวบ้านบ้านสนบ้านสกัด
ตอนแต่งงานอายุเท่าไหร่
ครับ
เออ
พันสุวรรณ
แกเพิ่งลงมาน่ะ
เอ้เจ้าอะหัวหน้าบอยก็นามสกุลพันสุวรรณเหมือนกันนะ แต่แกเป็นคนลำดวนเลย
ใครนะ
หัวหน้าบอยที่อยู่อบตนะครับป้องกัน
อ๋อแกอยู่บ้านนี่เอง
ป้องกันนะ
เออ
อ๋อ
ประกันตะตุ้มน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
นี่พ่อแกเนี่ยเสื้อสีฟ้านี่พ่อแกเลยพ่อแท้ๆเลยน่ะ
อื ม
ที่ดินของคุณยาย
เรียบร้อยแล้วจ้า
แล้วก็แบ่งให้กับถวายให้กับทางวัด
ว่าเอ๊ะทำไมนามสกุลเดียวกันกับหัวหน้าบอย
จ้าถวายเสร็จเลย
ค่ะไป เดี๋ยวให้คุณยายนำทางไป
กิ
อ๋อนี่ก็
โอ้นี่นี่ลูกชายลูกชายที่บริจาคที่ฝั่งนู้นน่ะลูกนายกอดีตนายกอ่ะเสื้อดำ
ครับ
อ๋อนี่ปักหลัก
อืมเดี๋ยวให้แก ออกออกคลิปหน่อย
อ๋อบ้านตามูมจากกีฬาสี
กีฬาสีจัดเงียบไม่ค่อยคึกคืนหรอกวันคิดโควิดนี้
อืม คือคืนไม่ได้ครับคือคืนกระโดน
อืม คืนไม่ได้จัดเงียบ
คือคืนถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเรา
ครับ
เราปรับได้จะ
มีปักหลักแล้ว จ้า จ้าถวายเมื่อวาน ถวายจุดทางกลาง จุดจุดไปที่ไหน อะไร
วัดไปแล้วไปถึงต้นไม้นู่นเลยเขตพื้นที่นั่นแหละนะครับ ประมาณ ตามโฉนดก็เอกสารสิทธิ์ก็ไอ้สองไร่นะครับ
ตามตามที่แนวปักไว้เลยใช่ไหมครับ
ครับตามแนวปักเลยครับ
ครับ
ครับ
ทีแรกทีแรกก็แก้ให้ให้ที่นี้แหละทำวัด เลยผมว่าเอ๊ะทำยังไงได้ไร่กว่าๆน่ะทำไม่ได้หรอกวัดน่ะ สร้างแต่ศาลาหลังเดียวก็หมดแล้วอย่างเงี้ย เอ๊ะได้กริดไอ้ก้อยคลากบ้านท่อมไง ใช่ไหม เออเริ่มจะมานี่หนอหนอจ้าจ้า ก็เลยถ้าเอาอ้อยนี่มันก็อยู่บ่เอามันน้อยเจ๊คอก็มันอยู่ เออหาเธอไอ้ก็เธอต้อง แย่อย่างนี้นะ
สมัยพี่ดาวก็ขึ้นแต่ชนะ วัดในพระพุทธศาสนาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ น่ายินดีน่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งนะ และก็มีความปิตินะ ในศรัทธาของญาติโยม ไม่ว่าจะโยมในชุมชนหรือโยมจากที่อื่นมาก็ถือว่า ได้ร่วมบุญกันทุกคนก็ขออนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านนะให้
แล้วนะคะ
เป็นของ
ค่ะ
แกชอบความตรงมีคุณชอบโค้งเบี้ยว
จ้ะ จ้ะอันนี้มันโค้งเนาะมัน
ค่ะ
อันเก่ามันโค้ง
ที่ดินก็คือ
เขาเคยพูดกับเจ้าอาวาสไว้ว่าเขาอยากจะทำเป็น ให้มันตรงกันมันไม่ต้องเว้า เนี่ยถ้ามองมามันจะเว้า จะทำเขตนี้มันจะดูตรงไป กับทางวัดมา
ก็สมัยก่อนก็หลวงปู่ก็เคยมา มาประจำอยู่ใน วัดบ้านเราเนาะ สองสามปีอย่างนี้นะก็ มาก็เล่นว่าวนี่ผมก็ทำนาอยู่ตรงนี้แหละ ว่าวก็พอกลางคืนก็มันโดนน้ำค้างเนาะก็เป็นผ้าเนาะพอโดนน้ำค้างมันก็ตกมาเช้าก็กู้เอาไปให้ท่านพอพอมีลมแกก็เล่นไปไปงั้นแหละ พอคนชอบแบบไหนนะ ไม่ค่อยสนใจเรื่องนู้นเรื่องนี้เนาะ ก็ทำเหมือนกับคนบ้าคนอะไรบางคนก็ว่าแกบ้าบ้าง บางคนก็ว่าเป็นพระบางคนก็ว่าไม่ใช่เป็นพระพอมารู้หลังๆก็ มีต่างคนต่าง ต่างต่างนี่เนาะต่างศรัทธาตัวในตัวของแกนะ แต่ทุกวันก็รู้สึกว่าจะสายแล้วเนาะแกก็มรณภาพไปแล้ว ก็ชาวบ้านก็ได้แต่ว่า แบบไหนศรัทธาในตัวของท่านเนาะก็เลย ในฐานะที่ว่าท่านเคยมาประจำอยู่ในวัดบ้านเรา
พี่หนูขออีกนิดนึงเกี่ยวกับปาฏิหาริย์
ในบ้านนี้เนาะก็คือนายพยมจารัตแกเคยถวายน้ำแต่ก่อนเนาะเป็นเป็นน้ำขวดขวดไอ้ขวดใสนะขวดขาวๆนะ
โพลิส
ไม่ไม่ไอ้ขวดแก้วนะขวดแก้ว แกก็มาถวายแล้วก็เห็นขวดน้ำมันล้มเนาะ แกก็ว่าเอ๊ะทำไมแปลกน้ำไม่น้ำไม่ไหลออกเนาะ นี่ตาพยมจารัตแกก็ยังอยู่ทุกวันเนี่ย แกว่า มันมันมันแปลกเนาะแกว่า ไอ้ขวดน้ำก็ล้มแล้วทำไมน้ำไม่ไหลออกนี่นะ ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มเริ่มเริ่ม พอสุดท้ายก็แกก็ได้จากวัดเราไปอยู่วัดอื่นอีกเนาะ แกตามตามสายบุญของท่านท่านก็ไปเรื่อยๆก็นั่นแหละที่ว่ามัน พอคนในบ้านนี่ก็เห็นกับตาอย่างนี้นะ
ก็
อ่าแล้ว
เห็นกับตา
เลยเกิดความศรัทธา
ครับครับก็เลยเกิดความศรัทธาว่าปกติ พอพอพอขวดน้ำมันล้มเนาะ
มันก็น้ำก็ต้องออกเออ
มันก็มันก็ต้องมันก็ต้องไหลออก
แต่ไม่ไหลออกเลย
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้ไม่ไหลออกเลยนะนี่ปกติปกติ
น้ำเตรียมไว้เพื่อที่จะกรวดใช่ไหมคะกรวดน้ำ
น้ำขวดสมัยแต่ก่อนจะเป็นเนี่ย
น้ำน้ำน้ำขวดสมัยก่อนเป็นขวดแก้วขวดสีขาวเห็นไหม
จะเป็นน้ำขวดขวดแก้วแก้วขาวแก้วใสนะแต่ก่อนเขาจะ
อ๋อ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 
แก้ว
กรอกน้ำไม่กินนะ
แล้วแล้วก็ไอ
เออ
ขวดแม่โขง
ไอตัวอุดนี่ก็อุดกับไม้เนาะแต่ก่อนเนาะ
เออก็ไม้อะไม้
ครับ
ใจไหม
เออ
ไอผ้า
ไม้แต่ก่อน
ไม้แล้วเขาก็จะห่อด้วยไอ้ผ้าเขียวๆอ่ะเนาะ
ไม้แต่ก่อนก็จะเป็นขวด
ครับครับครับ
เหมือนเหมือนเหมือนกับผ้าร่มเขียวๆน่ะ
น้ำปลาสมัยแต่ก่อน
อืมครับครับครับ
ผ้ายางเขาก็จะจะมัดไอไอไม้ตัวนั้นแหละแล้วก็อุดสมัยก่อนเนาะ
อืม
ก็ก็มีมันก็ทำเป็นไอ้ไอ้นั้นไม้อ่ะที่ก็ใส่ขวดอ่ะ ลังหนึ่งก็สี่ขวดลังหนึ่งก็สี่ขวดเนาะสมัยก่อน
อ๋อค่ะ
ครับ
ขออีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ว่าผมก็ไม่ใช่ว่าคน
แต่พ่อตาผมเนี่ย
รุ่นรุ่นก่อนมากเนาะ ได้ยินแต่ประวัติว่าคน
ไป หลวง
มันรุ่นลุงรุ่นอะไรก็ก็พูดไว้อย่างนั้นเนาะแต่ว่า
แต่แกน้อยเปียก
นี่ พ่อตาของหลวงหลวง
ที่แกอยู่ก็มี
พี่ยานอยู่อยู่ในวัดทุกวัน
แต่ฝนตกหนัก
แกว่า
เขาพาลูก
แกเคยเคยเคยสัมผัสเนาะแกว่า
พาลูก
อยู่นี่ด้วยกันนะแกว่า
แต่
จะไปนู่นนะแกว่าเออไปก่อนไปเดี๋ยวแกตามไปทีหลัง
ผมมีชื่อ
สมัยก่อนมันมีมีรถเนาะ
ท่านผู้ชมคะ ก็สามารถร่วมทำบุญได้กับทางวัดนะคะ ไม่มากนะคะท่านผู้ชมขอเพียงแค่น้ำมันคนละหนึ่งลิตรนะคะเพื่อสะสมบุญนะคะท่านผู้ชม
คือ
หมายเลขบัญชีตามนี้นะคะหกเจ็ดแปดหกสี่สองเก้าศูนย์สี่หนึ่ง สาขาสังขะนะคะกรุงไทยค่ะ
ไม่ได้พลาดเลย ตามที่ท่านบอกไว้
วัดสนสัทธารามนะคะท่านผู้ชม สาธุร่วมกันค่ะ